สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้มาพบกับออมนำโชคอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมีแนวทางตัวเลขตำลาวแม่สระแก้วนะคะ งวดนี้ตามให้เนาะค่ะ เลขบ่ค่อยเข้าแล้วค่ะ <laughs> ช่วงนี้ งวดนี้ล่ะค่ะสิเข้า ตำลาวแม่สระแก้วเนาะค่ะ งวดวันที่ 29 สิงหาคม 68 เนาะค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางตัวเลขก็เบิ่งบรรยากาศไปนำก่อนเนาะค่ะ มื้อเช้านี่ก็หมอกลงเนาะค่ะ หมอกสีขาวๆ นี่ค่ะ บรรยากาศเช้าวันที่ 29 สิงหาคม 68 เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลขออกพอดีค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง อยู่ทางบ้านแม่ๆ มื้อเช้านี่มีหมอกบ่ค่ะ หรือว่าฝนตกคือเก่าเนาะ อยู่นี่ก็ฝนบ่ตกแล้วค่ะ มื้อเช้านี่ก็หมอกลง ก็เย็นสบายดีค่ะ บรรยากาศอยู่ทุ่งนานี่ค่ะ หมอกลง อยู่ไสก็หมอกลงค่ะมื้อเช้า นี่ค่ะ งามบ่ค่ะ มีฮอดดอกบัวเนาะค่ะ อยู่ทุ่งนา แล้วก็มีหมอกลงเนาะค่ะ มื้อเช้านี่ประมาณ 6 โมงนี่ล่ะค่ะ หมอกก็ทันเซา 7 โมงก็เริ่มไปแล้วค่ะ เพราะว่ามันกำลังมีแดดเนาะ หูนำชัยก็ไปถ่ายคลิปตั้งแต่มื้อเช้าเนาะค่ะ ตอนนี้ก็มาเฮือนแล้ว มากินข้าวซะก่อน แล้วก็สิไปถ่ายใหม่อีกค่ะ ลงคลิปด่วนๆ เนาะค่ะ ยามเช้า เห็นหมอกมื้อเช้าเลยตื่นมาเช้าเนาะค่ะ ออมนำโชคเป็นคนปลุก ก็เลยฟ้าวตื่นแฮงค่ะมื้อเช้า นี่ค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางตัวเลข ชมบรรยากาศไปก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ หมอกหลายแฮงค่ะ ขี่รถก็สิเห็นทางบ่บุนี่ คือจั่งควันนี่ <laughs> เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปเบิ่งแนวทางตัวเลขนำกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตำลาวแม่สระแก้ว งวดวันที่ 29 สิงหาคม 68 เนาะค่ะ สองตัวบนล่าง 27 36 48 59 47 74 เนาะค่ะ แม่เพิ่นก็ให้ตัวเน้นมา 47 กับ 74 เนาะค่ะ สองตัวบนล่างเน้น 47 74 เนาะค่ะ งวดวันที่ 29 สิงหาคม 68 เนาะค่ะ แลงนี้ล่ะค่ะ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ตำลาวแม่สระแก้ว งวดวันที่ 29 สิงหาคม 68 เนาะค่ะ สองตัวบนล่าง 27 36 48 59 47 74 เนาะค่ะ แคปหน้าจอนำกันได้เลยค่ะ หรือสิเขียนใส่กระดาษก็ได้เนาะค่ะ ตำลาวแม่สระแก้วค่ะ เลขบ่มีหลายตัวค่ะ งวดนี้ สองตัวบนล่าง 27 36 48 59 47 74 เนาะค่ะ นี่ค่ะ แนวทางตัวเลขตำลาวแม่สระแก้วเนาะค่ะ เน้น 74 กับ 47 เนาะค่ะ แลงนี้ก็ขอให้ถืกนำกันเนาะค่ะ ตำลาวแม่สระแก้ว งวดวันที่ 29 สิงหาคม 68 นะคะ 2 ทุ่มครึ่งเลขออกเนาะค่ะ สองตัวบนล่าง 27 36 48 59 47 74 เนาะค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ งวดนี้ขอให้ถืกทุกคนเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตำลาวแม่สระแก้วเนาะค่ะ แคปหน้าจอนำกันได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีที่เข้ามาเบิ่งช่องอูนำชัยกับออมนำโชคเนาะค่ะ ช่องออมนำโชคก็สิเป็นเลขลาวเนาะค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะค่ะ ขอบคุณแม่สระแก้วนำเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางตัวเลขออมนำโชคมาแบ่งปันแนวทางให้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีเบิ่งนำกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ